We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't love anymore.
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ ม.บูรพา เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกันทุกคน นี่ตรงนี้มีปลาโลมาด้วย นี่ตอนนี้เราก็ซื้อบัตรแล้วก็เข้ามาเรียบร้อยแล้ว จะบอกว่าตอนนี้คนเยอะมาก ถ่ายไม่ค่อยได้เลยครบดูดิปลาตัวนี้สวยมากเลยตัวสีน้ำเงินอ่ะ ปลาปักเป้าด้วยดูดิ ปลาปักเป้าน้ำเค็ม
นี่ดูครับมีปลาหลายสี
ปลาหลายสีเลยครับ ทุกคนจำลองมาของจริงเลยเห็นไหมมีปลาการังด้วยอุ้ยตัวนี้สีแดงสวยอ่ะ
เฮ้ยจริงด้วยเหรอครับ
สวยอ่ะ โอ้มีปลาการ์ตูนด้วย
ปะการังดอกไม้อะมันชอบงั้น
ใช่มันชอบอยู่
ใช่
เหมือนของจริงเลยนะ
ของจริงดิ
เหมือนเขาบอกว่านิ้วคนน่ะ
ของจริงของจริง
มันจะไม่กลัวนะทุกคนเพราะว่ามันเหมือนปะการัง ดูสองตัวนั้นเขาแอบกันอยู่ในโขดไม้เห็นปะ
จริงด้วยจริงนั่นน่ะ
อันนั้นอ่ะ อันนั้นปลานีโม
จริงด้วย
อยู่ในปะการัง
โอ้มอยู่ สีเดิมครับ
อันนี้มันคือแมงกะพรุนถ้วยหลากสีเห็นไหมพอเขาเปิดไฟมันก็เลยเป็นอย่างนี้ เขาบอกว่าแมงกะพรุนไม่มีชีวิตนะทุกคน ตัวนี้มันลอยเหมือนมันตายแล้วเลยอ่ะ
ใช่เรือใบ
ลอยเหมือนมันตายแล้วเลย
อันนี้ลอยชิว
อันนี้เขาเป็นที่เพาะเลี้ยงแมงกะพรุนนะทุกคน
ใช่แล้วตอนนี้ลอย
ห้ามจับนะ
ใช่ตัวนี้ลอยชิวๆเลยใช่ไหม
นี่ไงคอปเตอร์มีสีแล้ว
เฮ้ย
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ
เห็นปะ
เต็มเลย
ใช
เขาเปิดไฟมันเลยมีสี
่
ไปเดี๋ยวไปดูตู้ต่อไปกันมั่ง ครบดูลูกแมงกะพรุน ในกล้องถ่ายเห็นไหมนี่ลูกแมงกะพรุนนี่
ใช่ ใช่แล้ว
อันนี้เหมือนยังเป็นไข่อยู่ อันนี้เป็นลูกแล้ว
กลายเป็นลูก
นี่ก็เป็นลูกแมงกะพรุนเหมือนกันแต่ว่าโตขึ้นนิดหน่อย อันนี้ไม่มี นี่ครบอันนี้เขาโตแล้วดูดิ
เฮ้ย
สวยเลยตัวใหญ่เลย
ใช่มันสวยมากเลยอ่ะ
เหมือนเขาจะเกาะเขาจะดูดอะไรเนาะ
มันเขาจะดูดอะไรก็ไม่รู้
ดูแมงกะพรุนเปลี่ยนสีได้ดีสวย
ใช่
สวยมาก และเขาถึงเรียก อ๋อ นี่เขาให้จับครับจะบอกว่าเมื่อกี้ถ่ายไม่ได้เลยคนเยอะมาก
เมื่อกี้คนเยอะมาก
คนเยอะมาก
โอ้
มีตู้ปลาทะเล
ใช่ปลาตัวใหญ่มากเลยอ่ะแต่ละตัว
แล้วทำไมเสียงคุณเป็นงั้นล่ะเนี่ย
ตัวใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่มากเลย โอ้ครับดูดิที่พื้นนี่ลายสวยเลยเห็นเปล่า ลายปลานีโม่ นี่ตู้นี้ครับ พอ ทำเหมือนป่าแสมป่าโกงกางเลยแต่ตัวนี้มันเป็นไรอ่ะ ตัวนี้มันแบบ จะขึ้นไปผิวน้ำ
ปลานวลจันทร์
ครบดูตัวนี้ดิมันว่ายแปลกๆอ่ะ ตัวเนี้ย
เราเห็นว่าปลาตัวนี้มันทำความสะอาด
ใช่ ใช่ไหม เหมือนปลาแพะเลยเนาะ เหมือนปลาแพะเลย
สวยจริงอ่ะไม่น่าเชื่อเลยว่าเต่ากระชางสวย
ปลาทำความสะอาดตู้ ทุกคนตอนนี้อันนี้เหมือนเพี้ยเลยเอ้ยไม่ใช่เดียวหอยแมงภู่
เห็นไหม
น่าจะเป็นของจริงนะทุกคน
ใช่ เพราะเขามันเหมือนของจริงมันก็เป็นของจริงอยู่แล้ว
ใช่ นี่ทุกคนมันเขาจะทำให้ปลาตกใจนะถ้าเราเคาะอย่างเงี้ยมันจะตกใจใช่ไหมแต่ว่า เขาใส่เป็นกระจกไว้ข้างในเพื่อให้ปลามันมองไม่เห็นเรา สวัสดีเจ้าปลา
สวัสดี ได้ยินฉันอยู่หรือเปล่า
ปลาปลากระเป้าซิ่งมาก
ใช่ฟังก็ต้องเหมือนมอเตอร์
ปลาขัดตัวอยู่ด้วยดูดิ
ใช่
มาน้ำ
โผล่แต่หัวดูดิ
โผล่แต่หัว
นู่นน่ะเต็มเลยนู่นน่ะโผล่แต่หัวเห็นไหม
ใช่ ตรงนู้นโผล่เยอะเลย
โผล่แต่หัว ใครรู้ว่าปลาอะไรก็ฝากบอกด้วยนะทุกคน กุ้งนักเลง ดูชื่อดิครับกุ้งนักเลงเนี่ย มันจะหาเรื่องไหมเนี่ย ครอบดูดิปลาตัวใหญ่มากเห็นว่าปลากระเบนก็ตัวใหญ่โอ้โห
โอ้ตัวใหญ่กว่าหลายเท่าเลยตัวใหญ่กว่าเฮเต้
ตัวใหญ่จนเกินครบได้เลยใช่ไหม
ใช่ตื่นที่คนถือถ่ายกล้องก็ได้
อย่าถ่ายฉันนะ เขาหนีไปแล้วไม่มีฉลามด้วยครบเห็นเปล่า
เห็น
ฉลาม ฉลาม
ได้แล้วไป
ตัวนั้นเขาว่ายไปเลย
ไม่มี
ปลากระเบนตัวใหญ่เลยนะครับตอนนี้เราก็มานั่งพักกันตรงนี้
ใช่ของเราเมื่อยขาไปหมดแล้วเดินวน รอบเต็มเลยใช่ไหม
ไปครับตอนนี้เรามาโซนใหม่แล้วออกมา นี่ตรงนี้จะเป็นโซนปลาการ์ตูนน้ำตื้นเลยแบบจำลอง
มาดู
คนนี้ก็จะเต้นอย่างเดียวคอปมาดูคอปดูนี่ดิ ดูดิมีปลาโลมาเต็มเลยเห็นเปล่า ตรงนู้นจะเป็นทางเข้าของบางแสนสมัยก่อนไปดูกันว่าบางแสนสมัยก่อนเป็นไง นี่นะครับ เข้ามาเหมือนในจูราสสิกพาร์คเลย คอปดูบางแสนสมัยก่อนดิ สวย ที่แต่ก่อนมีลิงด้วยทะเลบางแสนแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว ดูดิแต่ก่อนอุดมสมบูรณ์มากเลยมีป่าโกงกางด้วยครับ สวยมาดูสัตว์น้ำกันเถอะ ครบดูปลาดาวดิปลาดาว
โอ้สวยอ่ะ
ปลากระเบนด้วยแต่ตรงนี้เขาเกาะติดตรงนี้เลย เขาจะปีนขึ้นมาเหรอเนี่ย โอ้โห นี่นะคะปลาเสือพ่นน้ำ ปลาเสือต้องพ่นน้ำได้แน่ๆเลย คนนี้เขาจะพ่นน้ำแทนปลาเสือ ปลาเสือพ่นน้ำ ดูดิเขาทำเหมือนปลาสะแหม่เลยอะครบดูเขาบอกว่าพ่นได้ไกลได้เกือบ2 เมตรเลย เขาจะอมน้ำไว้ในปาก พ่นเพื่อป้องกันศัตรู ครบดูมีปลาฉลามกบด้วย นี่ และพี่เคก็เห็นไข่เขาอยู่ในนู้นด้วยนะ ผ่านครับมาดูปลามาดูไข่ปลาฉลามกัน นี่นะทุกคนไข่มันอยู่ในตะกร้าใบขาวๆนี่ครบดูไข่ปลาฉลามดิ พอเขาออกมาเขาก็จะมาว่ายอยู่ในนี้เต็มเลย นี่ทุกคน ภาพหลังเขาก็เหมือนทะเลจริงๆเลย นี่ดูทะเลบางแสนแต่ก่อนนี่สะอาดมากเลย นี่นะครับทุกคนเราจะมาดูปลาฉลามกันด้วยทำไมคุณทำหน้าแบบนั้นล่ะเนี่ย โอ้ เราเดินมาถึงตรงนี้แล้วจะบอกว่าที่นี่ยาวมากเลย นี่ ใหญ่เลย ใช่เราต้องเดินวนดูรอบๆไปเลยครับ ไปเลยครับ ตอนนี้เราก็จะลอดเข้าอุโมงค์อีกครั้ง มีเด็กดีใจ นี่เข้าไปในถ้ำกัน เข้าไปในถ้ำกัน อุ๊ย อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋ออันนี้คืออุโมงค์ นี่อุโมงค์ ตอนนี้เราก็เข้าถ้ำเราก็จะไปเจอกับก็อดซิลล่า โอ้ปลาเต็มเลย
ฉันเป็นกอซิลล่า
เฮ้ยอันนี้ฟอสซิล ไงคอฟอสซิล จับปลากระเบนได้ อันนี้คือเนื้อสัมผัสเหมือนของจริงใช่ไหม คล้ายๆของจริง คนตาบอดก็จับได้ ปลาใหญ่มาก อะไรคะ พอบดูดิกินกี่วันก็ไม่อิ่ม เป็นอุโมงค์ไม่ถึงฝั่งนู้นเลย โอ้ตรงนี้สวยมากเลยเหมือนเราอยู่ในทะเลจริงๆเลยดูดิ ฮะ อ๋อใช่เขาดำน้ำเหมือนที่เราไปดำน้ำกันปลาไหม ตอนนี้คนเยอะมากเลยเดินไม่ได้
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย
ฝากติดตามช่องคอปแอนเค้กนะครับ